นี่เป็นบ้านริมคลองนะครับ วิถีชีวิตของคนเมือง ผมว่าชิลดี อันนี้คูเมืองเก่านะครับ บริเวณคูเมืองเก่าที่เป็นคันดิน ร้านนี้ขายเบียร์เชียงใหม่นะครับ เป็นคราฟต์เชียงใหม่ สวยมาก แต่งบ้านสวยมาก คลองแม่ข่านะครับ อยู่เชียงใหม่นะครับ บรรยากาศดีมากครับ อากาศเย็นสบาย พูดถึงว่าถ้ามาตอนเช้าเนี่ยผมว่า ต้องได้ถ่ายรูปเยอะมาก ตอนนี้ผมมาตอนประมาณ ทุ่มกว่าละ ก็ดูมืดหน่อย แต่คนก็เดินเยอะอยู่ อันนี้ เรารักในหลวงนะครับ น่าจะเป็น ชุมชนชาวเผ่านะครับ แต่ผมไม่ทราบว่าเผ่าไหน นะครับ จัดบ้านสวยงาม กำแพงบ้านสวยมาก เหยียนคือปลาไหล ร้านนวดนะครับ นี่ร้านนั่งชิลเบียร์ครับ ครับ ร้านสวยมาก วิถีชุมชนนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นชาวเผ่าเผ่าหนึ่ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมว่า น่าอยู่ บรรยากาศดี ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารนะครับ ริม นั่งชิวๆ ร้านครัวริมคลอง
มีเบียร์ช้างมีโซดา มีกับข้าว ก๋วยเตี๋ยวข้าวซอยเย็นตาโฟซุปเล้งจ้ะสเต๊กก็มีมะละ
ตรงนี้เป็นคาเฟ่นะครับ สถานีคลองแม่ข่า แล้วก็มีเบียร์ ขาย จะเงียบหน่อยเพราะช่วงนี้สงกรานต์ คนน่าจะไปเล่นน้ำกันหมดครับ
Un montón de turistas.
Por suerte lo reciben sobre todo.
นี่ครับ คลองแม่ข่านะครับ อยู่ ระแกงครับ แต่ผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ <laughs> แต่บรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศดีมาก เป็นชุมชน ของชาวบ้านครับ ชาวบ้านชาวเผ่าชาวเขานะ แต่ผมไม่รู้ว่า ชาวบ้านนี่เผ่าอะไร บรรยากาศดีครับ วันนี้เหมือนฝนจะตกด้วย ว่างๆก็เชิญมาเดินนะครับ อากาศดีครับ